เมืองทุกเมืองในโลกนี้ต้องการฮีโร่ ถ้าเป็นซูเปอร์ฮีโร่ได้ยิ่งดี แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกเมืองที่มี แต่ซีแอตเทิลมีซูเปอร์ฮีโร่ตัวจริงชื่อฟีนิกซ์ โจนส์เดินอยู่ตามท้องถนนมาเป็นเวลาหลายปี เขาไม่ได้มีพลังพิเศษ แต่เขามีชุดและทักษะการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม เขายังมีสเปรย์พริกไทยและเครื่องช็อตไฟฟ้า และชุดของเขาเป็นเสื้อกั๊กโลหะที่เย็บติดกับแผ่นเหล็กที่แข็งแรง ชื่อจริงของฮีโร่คนนี้คือเบนจามิน จอห์น ฟรานซิส โฟดอร์เขาเป็นคนธรรมดา แต่เช่นเดียวกับซูเปอร์ฮีโร่หลายๆคน มีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นกับชีวิตของเขา ซึ่งทำให้เขาต้องสวมชุดฮีโร่สีดำทอง วันหนึ่งมีคนทำกระจกรถของเขาแตก เมื่อเบนจามินไปถึงที่เกิดเหตุ ลูกชายของเขาล้มอยู่บนเศษหินและได้รับบาดเจ็บ พยานหลายคนเห็นว่ามีคนพยายามจะปล้นรถ แต่ไม่มีใครกล้าขัดขวาง แต่สิ่งที่ทำให้เบนจามินกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่ในที่สุดกลับเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่ง เขาและเพื่อนกำลังออกจากบาร์ในตอนเย็น และเจอกับกลุ่มอันธพาล พวกมันทำร้ายเพื่อนของเขา และเบนจามินก็โทรแจ้งตำรวจ ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังเดินทางมา เขาสวมหน้ากากเล่นสกีและต่อสู้กับพวกคนร้าย วันนั้นเองทำให้เขารู้สึกสะท้อนใจว่าไม่มีใครช่วยเขาเลย ทั้งๆที่มีพยานรู้เห็นอยู่ในบริเวณนั้นหลายคน เขาจึงตัดสินใจเป็นซูเปอร์ฮีโร่เพื่อออกลาดตระเวนตามท้องถนนและต่อสู้กับคนเลว เช่น โจรขโมยรถ ขโมยและนักต้มตุ๋น เบนจามินสร้างชุดที่มีเสื้อกั๊กโลหะและเหล็กแหลมเพื่อเพิ่มโอกาสในการต่อสู้ นอกจากที่ช็อตและสเปรย์พริกไทยแล้ว เขายังมีกุญแจมือและชุดปฐมพยาบาลในการลาดตระเวนแต่ละครั้ง เขาจึงกลายมาเป็นฟีนิกซ์โจรเกือบทุกคืนเขาต่อสู้กับโจรและหยุดการทะเลาะวิวาท เขาตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายหลายครั้ง และมีความเสี่ยงถึงชีวิต แต่เขาก็รักษาความสงบสุขต่อไป ข่าวลือเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่คนนี้แพร่กระจายไปทั่วเมืองอย่างรวดเร็ว ฟีนิกซ์โจนเป็นแรงบันดาลใจให้หลายคนกลายเป็นฮีโร่ และไม่นานองค์กรซูเปอร์ฮีโร่ชื่อเรนนี่ซิตี้ก็ปรากฏขึ้นบนท้องถนน และฟีนิกซ์ก็เป็นผู้นำองค์กรนี้ ทีมนี้มีอยู่ตั้งแต่ปี 2011 ถึง 2014 จากนั้นฟีนิกซ์โจนก็เผชิญหน้ากับซูเปอร์วายร้ายตัวจริง ที่ส่งผลกระทบต่อการเป็นซูเปอร์ฮีโร่ของเขา จอมวายร้ายคนนั้นคือตัวเขาเอง เมื่อข่าวเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่ในซีแอตเทิลปรากฏในหนังสือพิมพ์และอินเทอร์เน็ต นักข่าวคนหนึ่งติดต่อขอสัมภาษณ์ครั้งใหญ่กับเขาในรายการพอดแคสต์ เขาจึงใช้เวลากับฟีนิกซ์ 2-3 วันเพื่อพยายามทำความรู้จักกับโจนส์ให้ดีขึ้น นักข่าวเริ่มถามคนอื่นๆเกี่ยวกับเขาและพบว่ามีคนพูดถึงเขาในหลายๆแง่มุม นักข่าวเริ่มสงสัยว่าซูเปอร์ฮีโร่นั้นโกหก ฟีนิกซ์โจนส์พูดอย่างหนึ่ง แต่ผู้คนกลับพูดตรงกันข้าม แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา ปัญหาที่แท้จริงของซูเปอร์ฮีโร่เริ่มขึ้นเมื่อเขาเริ่มทำผิดกฎหมาย เขาโจมตีผู้ชายปกติที่ไม่ได้ทำร้ายใคร ฟีนิกซ์โจนส์ใช้ศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสานกึ่งมืออาชีพที่สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างง่ายดาย แต่ผู้คนที่เห็นก็ต่อว่าเขา เพราะการต่อสู้นั้นดูจะไม่ค่อยแฟร์ จากนั้นเขาก็ฉีดสเปรย์พริกไทยใส่กลุ่มคน โดยบอกว่าเขาพยายามจะหยุดการทะเลาะวิวาท แต่ตำรวจบอกในภายหลังว่ามันไม่ใช่การทะเลาะกันฟีนิกซ์โจนส์ทำผิดพลาดครั้งใหญ่ในปี 2020 เมื่อเขาพยายามขายสิ่งผิดกฎหมายให้ตำรวจนอกเครื่องแบบ หลังจากนั้นกิจกรรมของฟีนิกซ์โจนส์ก็สิ้นสุดลง ผู้คนไม่เห็นเขาเดินตรวจตราตามท้องถนนอีกต่อไป ปัญหาทางกฎหมายเอาชนะความเป็นซูเปอร์ฮีโร่ในตัวเขา ซูเปอร์ฮีโร่ไม่ได้มีเฉพาะในสหรัฐอเมริกาเท่านั้น ในสหราชอาณาจักรก็มี พบกับฮีโร่ในเครื่องเจียนเหล็ก มีคนเห็นชายคนนี้ในชุดแปลกๆหลายครั้ง ตอนที่เขาเอาที่ล็อกล้อออกจากรถที่จอดไว้ในที่ห้ามจอด ในแง่หนึ่งเขาก็ละเมิดกฎหมาย เพราะเขาไม่มีสิทธิ์ปล่อยรถที่เจ้าหน้าที่ต้องล็อกล้อไว้ตามหน้าที่ แต่ในอีกด้านหนึ่งฮีโร่คนนี้ได้รับการสรรเสริญจากสิ่งที่เขาได้ทำ เขาเดินไปตามถนนด้วยเครื่องเจียนเหล็กและตัดเหล็กที่ล็อกล้อรถอยู่ มีคนพบเห็นเขาครั้งแรกบนถนนในลอนดอนในเดือนกรกฎาคมปี 2002 ชายคนหนึ่งกำลังขับรถอยู่และเห็นรถที่จอดอย่างไม่ถูกต้องและถูกล็อกล้ออยู่ จากนั้นฮีโร่ในเครื่องเจียนเหล็กก็ถามว่าคุณจะมองหาอะไร หลังจากนั้นเขาก็เริ่มถอดที่ล็อกล้อโดยใช้เครื่องเจียน ตำรวจจราจรพยายามหาตัวซูเปอร์ฮีโร่ประหลาดคนนี้แต่ก็ไม่พบ เขากำลังตัดที่ล็อกล้อรถยนต์ทั่วสหราชอาณาจักรและไม่มีใครทราบตัวตนของเขา มีซูเปอร์ฮีโร่ที่แปลกๆและตลกด้วย มีซูเปอร์ฮีโร่ที่มีปัญหากับกฎหมาย แต่คนบางคนก็ไม่ต้องการชื่อเสียง และไม่เสี่ยงชีวิตไปต่อสู้กับคนร้าย หนึ่งในนั้นคือบรอมลีย์แบทแมน เขาเป็นฮีโร่ทางตอนใต้ของลอนดอนอยู่ประมาณ 2 ปี ช่วยเหลือผู้คนจากโจรและอันธพาล เขาเป็นชายร่างใหญ่ ได้รับการฝึกฝน มีหนวดมีเครา อายุประมาณ 30 ปี และไม่ทราบตัวตนเขาพูดน้อยและทำหน้าที่ซูเปอร์ฮีโร่อย่างเงียบๆ วันหนึ่ง ชายคนที่เรียกตัวเองว่าบรอมลีย์แบทแมนบอกกับหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งว่าเขาเกลียดชื่อเล่นของเขา เขาชอบให้เรียกว่า The Shadow ซูเปอร์ฮีโร่ช่วยชีวิตชาวลอนดอนหลายคนจากการถูกทำร้าย และจากนั้นก็หายตัวไป คนงานคนหนึ่งชื่อเคนรู้สึกขอบคุณบรอมลีย์แบทแมนที่ช่วยชีวิตเขาไว้ เขาไปเจอเหตุการณ์ที่โจรหลายคนพยายามจะปล้นเคน และชายร่างใหญ่ในชุดผ้าโพกหัวสีดำ เสื้อยืด และกางเกงลายทหาร ก็ปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขา เขาเอาชนะคนที่เป็นหัวหน้าได้อย่างง่ายดาย และไล่พวกลูกน้องไปด้วย หนุ่มสาวสองคนกำลังเดินอยู่ในคอร์นวอลและมีคนมาทำร้าย แต่จากนั้นบรอมลีย์แบทแมนก็ปรากฏตัวขึ้น บิดแขนของคนร้ายไปด้านหลังและซัดเขาลงกับพื้นซูเปอร์ฮีโร่สั่งให้ทั้งคู่ออกจากสถานที่นั้นโดยเร็วที่สุด มีเหตุการณ์ที่คล้ายกันนี้เกิดขึ้นในครอยดอน มีคู่รักกำลังฉลองวันครบรอบของพวกเขา แต่มีคนร้ายเข้ามาขนาบทั้งสองข้างและจะเอาสิ่งของ ทั้งคู่กลัวอย่างสุดชีวิต แต่แล้วบรอมลีย์แบทแมนก็ปรากฏตัวขึ้นทันที เขาซัดโจรคนหนึ่งไป 2-3 ครั้งจนหมดฤทธิ์ แต่โจรอีกคนก็กระโดดเกาะหลังซูเปอร์ฮีโร่ของเรา บรอมลีย์แบทแมนไม่ได้สะทกสะท้านและโยนคนร้ายไปกองอยู่บนทางเท้าในปี 2017 บรอมลีย์แบทแมนช่วยผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกโจร2คนปล้น แฮร์เรียตวัย 31 กำลังเดินไปตามถนนและมีรถมาจอดข้างๆเธอ ผู้ชาย2คนออกมาจากรถ พวกเขาพยายามกระชากกระเป๋าเงินของเธอ ผู้หญิงคนนั้นขัดขืนและร้องขอความช่วยเหลือ และบรอมลีย์แบทแมนก็ได้ยินเสียงเรียกของเธอ เขาใส่กุญแจมือโจรคนที่ถือกระเป๋าไว้ และจัดการกับอีกคนหนึ่งด้วยการเตะแค่ครั้งเดียว ส่วนพวกที่อยู่ในรถ เมื่อพวกเขาเห็นสิ่งที่ซูเปอร์ฮีโร่จัดการ คนขับก็เหยียบคันเร่งแล้วขับหนีไป เขาใส่กุญแจมือโจรที่นอนอยู่บนพื้นคืนกระเป๋าเงินให้ผู้หญิงคนนั้น ในปีเดียวกันมีผู้หญิงอีกคนกำลังกลับจากผับและเจอโจร โจรยังไม่ทันได้กระชากกระเป๋าเพราะเธอวิ่งหนี คนร้ายวิ่งตามเธอไป เธอกรีดร้องและวิ่งต่อไปอีก 2-3 วินาที เธอมองไปรอบๆตัวและสังเกตเห็นชายคนหนึ่งสวมชุดดำ เขาจัดการโจรไปเรียบร้อยแล้ว และเขาวิ่งตามเธอไปเพื่อจะบอกเธอว่าทุกอย่างโอเคแล้ว เธอบอกว่าเสียงของเขาเป็นมิตร ผู้หญิงคนนั้นถามชื่อของเขา และเขาก็เรียกตัวเองว่าผู้พิทักษ์ เธอถามว่านั่นเป็นชื่อจริงของเขาหรอ ซูเปอร์ฮีโร่หัวเราะตอบและจากไป น่าเสียดายที่หลังจากปี 2017 ก็ไม่มีใครเห็นผู้ชายสุดแกร่งคนนี้อีกต่อไป บางทีเขาอาจจะเบื่อการเป็นซูเปอร์ฮีโร่หรือย้ายไปเมืองอื่น หรือเขาอาจจะไปทับเส้นคนที่อันตรายมากๆ และถูกจัดการ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน การกระทำของเขาเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนมากมาย และแสดงให้เห็นว่าใครๆก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่ได้ ผู้คนที่สวมบทซูเปอร์ฮีโร่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในหลายประเทศ คนที่ตัดสินใจสวมบทบาทในการสร้างความสงบสุข สามารถพบได้ในแคนาดา ออสเตรเลีย อาร์เจนตินา ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น และสถานที่อื่นๆอีกมากมาย โดยพื้นฐานแล้วคนเหล่านี้จะเดินตรวจตราตามท้องถนน และแจ้งตำรวจ หากพบเห็นสิ่งที่น่าสงสัย พวกเขากระตุ้นให้ผู้คนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แต่อย่าพยายามทำตามตัวอย่างจากพวกเขา การใส่ชุดแล้วเดินไปทั่วตอนกลางคืนเพื่อการผจญภัยเป็นความคิดที่อันตรายและไม่ดีนะ